เอานะครับคุณผู้ชมครับเรามาติดตามเรื่องของคุณอามชุติมา
ค่ะ
นะตอนนี้วุ่นวายกับประจักษ์ชัยแล้วก็ค่ายไหทองคำเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าสรุปแล้วเนี่ยนะครับน้องเขาจะได้เป็นอิสระจากค่ายไหทองคำนี้หรือไม่นะครับน้องเขาเนี่ยอยากไปใจจะขาดอยู่แล้วอันนี้
อืม
1,000,000%นะแต่ว่าตัวของนายห้างก็คือประจักษ์ชัยเนี่ยบอกว่าไม่ได้ นะปั้นดินให้เป็นดาวลงทุนลงแรงเสียสตุ้งเสียสตังเสียเวลาไปขนาดไหน
ค่ะ
อยู่ๆเนี่ยเหลือสัญญาอยู่2 ปี 7 เดือนเนี่ยจะไปจากเขา ได้อย่างไรถ้าจะไปเอามา2
อืม
ล้านจบ นั่นแหละ2 ล้าน ไอ้มันง่ายๆแบบนี้นะประเด็นก็มีอยู่เท่านี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
อืม ค่ะ
นะ ล่าสุดในวันนี้ใน Facebook ของน้องอาร์มนะครับโอ้โหโพสต์ได้สะเทือนความรู้สึกมากนะ โพสต์เป็นภาพการกรวดน้ำ
อื
กรวดน้ำ
ม
กรวดน้ำปกติคนเรากรวดน้ำเนี่ยนะครับก็จะให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะให้กับอะไรแบบเนี้ยนะครับน้องเขาก็กรวดน้ำแล้วก็โพสต์ว่าวันนี้เป็นวันเลิกทาส
ใช่ ค่ะ
หนูถือโอกาสวันนี้ ประกาศอิสรภาพ
อืม จ้ะ
มันแน่นอนอะไรขนาดนั้นนะน้องอาร์มนะ
ค่ะ
โอ้โหกรวดน้ำถ่ายรูปแล้วบอกว่านี่คือวันเลิกทาสประกาศอิสรภาพ
อา
พออาร์มโพสต์เสร็จปุ๊บนะประจักษ์ชัยก็โพสต์ต่อเลยคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ประจักษ์ชัยก็บอกว่ามันเลิกทาสตรงไหนนะก็พูดในทำนองว่าเนี่ยค่ายเพลงไหนในประเทศไทยเขาเซ็นสัญญาปีต่อปีหรือ 2-3 ปีมีไหมปกติแล้วก็คือ 5-8 ปีผมก็ยึดหลักนี้มาตามเขา
ค่ะ
เลิกทาสตรงไหนแล้วก็พูดด้วยนะว่ามันแรงไปนะมาพูดคือน้องอาร์มเหมือนกับจะพยายามจะสื่อสารว่าตอนนี้หนูเป็นสัญญาทาส
อืม
นะ
อืม
เป็นทาสในค่ายไหนะเป็นทาสในไห
อื
นะประจักษ์ชัยก็บอกว่านี่มันไหทองคำมันไม่ใช่ไหทาสนะยังไงกันเนี่ยคุณผู้ชมครับก็โต้กันไปโต้กันมาไม่จบไม่สิ้นนะครับมาดูคนนี้ดีกว่า
มๆๆ ค่ะ อืม
เพราะเมื่อวานนี้เนี่ยนะครับในเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมถ้าพูดถึงคนนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงคนไหนอีกแล้วนะครับวันนี้ไลฟ์สดบอกจะยกรถแบ็คโฮมาขุด
ขุดอะไรอะ
ก็ขุดแฉนะ
อ๋อเหรอ
แล้วทุกครั้งเนี่ยนะครับใช้แค่จอบแค่เสียมนะแต่ครั้งนี้เนี่ยระดับรถแบ็คโฮเลยนะคุณผู้ชมครับ
อา
หลักก่อนเนี่ยตั้งแต่เมื่อวานและเพจคุณอัจฉริยะเนี่ยบอกว่าจะเข้ามาช่วยน้องอาร์มคนก็ฮือฮากันใหญ่อันนี้ข้อที่หนึ่งนะ
มันโอ้โฮ ค่ะ อืม อืม
ข้อที่สองเนี่ย คุณอัจฉริยะยังได้โพสต์ไปอีกว่าต่อจากนี้
อืม
ถ้าตำรวจคนไหนไปจับน้องอาร์ม
อืม
ตำรวจจะต้องถูกดำเนินคดีตาม157ด้วย
คืออะไรอ่ะ
เห็นไหมก็คือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบไง
เออ อ๋อ
คนก็ฮือฮากันใหญ่คือเหมือนกับว่าตอนนี้นะครับคุณอัดเนี่ยนะเหมือนกับเป็นฮีโร่อะนะ
อืมเข้ามาช่วยเหลือน้องอาร์ม
ที่เข้ามาสกัดกั้นมาปกป้องมา protect เลยนะ
อืมอืม อืม
คือไม่ได้แค่ช่วยนะกระโดดมาเนี่ยคือเหมือนปกป้องแบบ
ปกป้อง อ๋อ
พอนึกออกไหมฮะคือน้องอาร์มด้วยสถานะเป็นเด็กไง
อืมก็จริงนะ
เวลาผู้ใหญ่เนี่ยที่ลงมาปุ๊บมันจะเหมือนกับเป็นการ
อ่าปกป้องค่ะ
ปกป้อง เดี๋ยวผมจะพูดต่ออีกนะครับเพราะที่ผ่านมาจำได้ใช่ไหมครับมันก็จะมีบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ในต่างค่าย
ค่ะ
ที่พยายามเข้ามาช่วยเหลือน้องอาร์มนู่นนี่นั่น
ใช่
แต่บางคนเนี่ยมีพฤติกรรม น่าสงสัยเหมือนจะหลอกให้น้องอาร์มเนี่ยเซ็นสัญญาซ้อน
เซ็นสัญญาอืมอืมอืม
ซะด้วยซ้ำไปนะเดี๋ยวมาว่ากันนะครับ
อืมอืมอืม ค่ะ
เอาหลักๆก่อนคุณอัจฉริยะก็บอกว่าสัญญาเป็นโมฆียะตอนนี้ทนายสอได้มีการดำเนินการบอกล้างสัญญาไปเป็นที่เรียบร้อยก็คงไม่ต้องลงรายละเอียดนะครับบอกว่าสัญญามันเป็นการเอาเปรียบเด็กไม่เป็นธรรมนู่นนี่นั่น
อืม ใช่
ส่วนเพลงอดีตเคยพังที่น้องอาร์มเป็นคนแต่งและเป็นคนร้องเนี่ย
ค่ะ
คุณอัจฉริยะยังกังวลเรื่องของลิขสิทธิ์นะเพราะฉะนั้นตอนนี้คุณอัจฉริยะก็บอกให้น้องอาร์มว่ายังไม่ต้องร้องเพลงนี้นะ
อืม อืม
รอเรื่องมันคลี่คลายมันจบก่อน
ค่ะ
นะแล้วก็ให้เวลาไปที่คุณประจักษ์ชัยเนี่ย72 ชั่วโมง มาคุยมาเคลียร์กันดีๆไม่เช่นนั้น จะสตาร์ทรถแบ็คโฮละ
โอ
นะก็จะขุดละแล้วก็พูดไปถึงเรื่องของสรรพากรด้วย
้ ค่ะ
ว่าจะไปตรวจสอบรายได้ของนายห้างประจักษ์ชัย
ใช
เอานะฮะคุณผู้ชมครับเพื่อให้เกิดความชัดเจนเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมสวัสดีครับคุณอัจฉริยะครับ
่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้โหหลังจากที่เปิดไลฟ์ไปตอนบ่าย2 โมงเสร็จเนี่ยนะครับให้เวลาคุณประจักษ์ชัย72
อืม
ชั่วโมงตอนนี้คุณประจักษ์ชัยติดต่อมาหรือยังครับ
คุณประจักษ์ชัยเขาตั้งด็อกเตอร์อะไรวารินมั้ง จะมาเป็นผู้ เป็นทนายความให้เขาอะนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ แสดงว่าเขาติดต่อมาเหรอครับหรือยังไงฮะ
ไม่เขาก็ประกาศลง Facebook เขาอะเขาก็พร้อมที่จะ ชี้แจงเรื่องข้อกฎหมายของเขาก็เป็นสิทธิ์ของเขาตามกฎหมายอ่ะ
ค่ะ
เพราะเรามั่นใจทีมกฎหมายของเราเขาก็มั่นใจทีมกฎหมายของเขา
ครับ คือสรุปเหมือนกับที่คุณอัจฉริยะให้เวลา72 ชั่วโมงเนี่ยเพื่อให้มาคุยกันแล้วก็ต่างฝ่ายต่างบอกเลิกสัญญากันนี่คือสิ่งที่คุณอัจฉริยะต้องการภายใน72 ชั่วโมงถูกไหมครับ
ถูกต้องครับ
แต่แสดงว่าถ้าคุณประจักษ์ชัยมาท่านี้ก็คือเขาไม่รับแล้วถูกไหม
ใช่เพราะว่าเขาจะมีนัดดีเบตต่อผมวันศุกร์นี่แหละวันที่26
ครับ ทีนี้อ่ะคุณอัจฉริยะให้โอกาส72ชั่วโมงเขาไม่รับละถูกไหมครับ
ก็ยังไม่รู้ว่าเขารับไม่รับแต่ว่า คือผมว่าเขารู้ดีว่าทำอะไรนะ
ค่ะ
ในส่วนของพวกผมเนี่ยผมก็รู้ว่าคุณในห้างเนี่ยเขารู้ดีแล้วเขาต้องทำยังไงและที่สำคัญคือเขาก็ต้องรู้แล้วว่าสัญญาที่ทำเนี่ยคือสัญญาที่ไม่เป็นธรรม แต่เรามีวิธีของเราว่า
อืม
ในเมื่อคุณจะสู้อะไรก็แต่ให้คุณชี้แจงมา แล้วมาว่ากันนะครับ
ครับ
เพราะเราก็มีหมากสองที่เราจะต้องทำอะไรให้เยอะนะครับ
ครับ
เพราะเราไม่ได้
ผมเห็นคุณครับ ผมเห็นคุณอัจฉริยะพูดในไลฟ์เนี่ยบอกว่าวันที่จะไปดีเบตกัน26นี้เนี่ยคุณอัจฉริยะไม่ได้จะไปเป็นตัวกลางถูกไหมฮะแต่คุณอัจฉริยะจะลงไปบังคับใช้กฎหมายอันนี้คือยังไงครับ
ก็คืออย่างที่บอกครับว่าคุณประจักษ์ชัยเอางี้ว่า คุณก็ต้องชี้แจงเลยว่าคุณปฏิบัติตามสัญญาทุกข้อไหม
ค่ะ
70-30อ่ะคุณจ่ายจริงไหม 70-30 คุณบอกว่าคุณให้น้องอาร์ม70แล้วคุณ
อืม
อืม
30ในขณะนี้ที่เราได้รับข้อมูลคือคุณไม่ได้จ่าย70นะ คุณต้องชี้แจงหรือว่าคุณ70ที่คุณอ้างเนี่ยตกลงคุณรับงานมาเท่าไหร่คุณจ่ายให้น้องอาร์มเท่าไหร่
อ่าอันนี้
ครับ
สมมติรับมา100คุณต้องจ่ายให้น้องอาร์ม70คุณก็ได้30ถูกไหม
อ่า
แต่ตอนนี้คือน้องอาร์มได้รับไปถึง30อ่ะ
ครับ
ไอ้ที่70มันหายไปไหนอ่ะ
อืมคือที่ผ่านมาเขาชอบอ้างอยู่เรื่องหนึ่งว่าเอ้ยมันเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆมันต้องหักก่อนอันนี้ในสัญญามีระบุไหมครับ
ไม่มีครับไม่มีครับเขา70 30ไม่มีระบุว่าเรื่องค่าดำเนินการนะ
อืม
อันนี้คือก็เป็นการเอาเปรียบนะแล้วก็ประเด็นที่สองคือคุณบอกว่าทุกปีคุณจะต้องออกอัลบั้ม
อืม
นะครับอัลบั้มเพลงให้หนึ่งชุดแล้วผมถามว่า วันนี้คุณออกอะไรออกเพลงเดียวแต่เพลงเนี้ย
อืม
คุณในสัญญาบอกว่าคุณจะเป็นคนปั้นน้องขึ้นมาเป็นนักร้อง
ครับ
แล้วคุณทำอะไรให้เขาคุณลงทุนอะไรไหมผมยกตัวอย่างค่ายเพลงดังๆครับ
อืม
เขาปั้นนักร้องของเขาเนี่ย8 ปีนะสัญญาทำ8 ปี
ครับ
นะครับเขาลงทุนให้หมดตั้งแต่จัดหาคนแต่งเพลงโปรดิวเซอร์จัดแล้วก็เรียบเรียงคำร้องทำนองอะไรนะครับลงบันทึกเสียงทุกอย่างจนกระทั่ง โฆษณา สื่อต่างๆอันนี้ผมถามว่าประจักษ์ชัยเคยทำไหม
อืม
เคยทำไหมเพลงคำก่อนว่าน้องอาร์มเป็นคนแต่งเอง เรียบเรียงทำนอง
ค่ะ
เรียบเรียงทุกอย่างน้องอาร์มทำเองมีคุณเฉพาะเอาค่ายลงทุนหน่อยหนึ่งคือไปบันทึกเสียง
ครับอืม
โฆษณาก็ไม่เคย ไปลง YouTube คุณมีรายได้ นะครับจาก YouTube คุณก็ไม่เคยให้น้องอาร์มในสัญญาคุณต้องแบ่งให้น้องอาร์ม 70-30 คุณก็ไม่ให้
อืม
เห็นไหม
ครับ
คุณเอาเปรียบเด็กไหม สัญญาที่คุณทำมาเนี่ยคุณเอาเปรียบเด็กไหม
ก็คือเป็นสัญญาในมุมมองของเราก็คือโมฆียะ
ให้เป็นธรรม
ได้บอกล้างไปแล้วถูกไหมครับอืม
คุณแสวงหาผลประโยชน์ในตัว
ครับครับทีนี้คลิกกลับมาที่น้องอาร์มบ้างแล้วน้องอาร์มจะยังไงต่อครับตั้งแต่วินาทีนี้น้องอาร์มจะรับงานจะขึ้นเวที
ทำเลยครับตามสบายไม่มีปัญหาครับ
จะไม่ถูกฟ้องภายหลังเหรอครับจะไม่มีปัญหาภายหลังเหรอครับ
ยืนยันว่า ไม่มีก็ มาฟ้องเลยถ้าคุณมั่นใจว่าคุณชนะคุณมาฟ้อง
อือฮึ
เราก็มั่นใจว่าคือตอนนี้ผมต้องการให้คุณฟ้องอยู่แล้ว
ครับ เรียกร้องให้ฟ้องเลยนะครับ
ฟ้องเลยแต่คุณคิดว่าวันนี้คุณจะไปแจ้งความจับน้องเขาเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะครับคุณไปได้เลยโรงพักไหนก็ได้ ทั่วประเทศ พอคุณแจ้งปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราดำเนินคดีเลย
แจ้งปุ๊บวันรุ่งขึ้นเราจะดำเนินคดีเลยดำเนินคดีกับใครครับ
ก็ดำเนินคดีกับคุณประจักษ์ชัยกับพวกเลย
ข้อหาอะไรครับ
ก็เนี่ยแจ้งความเท็จ
โอ้ หนามยอกเอาหนามบ่งทันทีนะฮะถ้าแจ้งความเมื่อไหร่เนี่ยถูกไหมครับ
ก็ตอนนี้เรากำลังตรวจสอบอยู่ว่าสัญญาที่คุณบอกว่า70-30นะ
อืม
เราก็มีหมาก2อีก
ค่ะ
ขณะนี้เรากำลังให้ผู้ที่ว่าจ้างน้องอาร์ม ทุกแห่งทั่วประเทศ
อ่าฮะ ส่งหลักฐานมาถูกไหมครับ
ถามมาเลยว่าคุณจ้างเท่าไหร่
ค่ะ
สมมตินายประจักษ์ชัยเนี่ยนะครับรับงานมา100
อือฮึ
แล้วน้องอาร์มต้องได้ 70แล้วจ่ายน้องอาร์ม20ผมก็แจ้งข้อหายักยอกอีก
อืม ค่ะ
ยักยอกอีก เอ้ตอนนี้มีคนที่เคยจ้างงานน้องอาร์มเนี่ยติดต่อให้หลักฐานมาบ้างหรือยังครับ
มาแล้วครับ ตอยมาเรื่อยๆนะครับตอนนี้คือเรากำลังรวบรวมหลักฐานเพื่อจะแจ้งความทุกพื้นที่คือข้อหายักยอก
อ่าฮะยักยอกทีนี้เนี่ย
ค่ะ
ที่คุณอัจฉริยะโพสต์เมื่อวานที่บอกว่าถ้าตำรวจคนไหนไปจับน้องอาร์มเนี่ยจะถูกดำเนินคดีตาม157อันนี้ยังไงครับ
ผมถามว่าวันนี้ เขาไปแจ้งความกับคุณเนี่ย เขาไปแจ้งเมื่อไหร่ น้องอาร์มได้ขึ้นเวทีเนี่ยคุณรู้ได้ไงว่าน้องอาร์มร้องเพลงของคุณ
อืม
คุณไปแจ้งความก่อนไม่ได้คุณจะต้องแจ้งความหลังที่น้องอาร์มเนี่ยร้องเพลงเสร็จแล้ว
ครับ
หลังที่ร้องเพลงเสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็นความผิดซึ่งหน้านะครับมันจะต้อง มาแจ้งความโดยที่คุณต้องไปถ่ายวิดีโอคลิปอะไรต่างๆเนี่ยมาแจ้งความต่อพนักงานสอบสวนว่าน้องอาร์มนะครับละเมิดลิขสิทธิ์พรบลิขสิทธิ์เพลงคุณ นะพนักงานสอบสวนก็ต้องสอบปากคำผู้เสียหายที่มาร้องว่าจะเป็นนายประจักษ์ชัยหรือทนายความนะครับผู้รับมอบอำนาจมา
ครับ
อาจารย์สอบเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเรียกนายประจักษ์ชัยมาว่าสัญญาที่คุณมีเป็นยังไง1 2 3 4จนกระทั่งพนักงานสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานเสร็จแล้วเนี่ยถึงจะออก เรียกคดีถึงจะออกหมายเรียกน้องอาร์มมารับทราบข้อกล่าวหา
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าคนไปเจอตัวมาโรงพักอันนั้นมันคือคุณกำลังละเมิดสิทธิ์ของน้องอาร์มคือโดยการขังหน่วงเหนี่ยว ทำให้น้องได้เรียกเสียสิทธิเสรีภาพ
ครับ
และนี้นะตำรวจไปทำเนี่ย ทำโดยที่ไปจับกุมเนี่ยหรือไปเชิญมาเนี่ยมันก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่157
อ๋อครับ
ซึ่งเราเองเนี่ยเราเคารพตำรวจทั่วประเทศว่าอย่าไปเป็นเครื่องมือของเขาเลยถึงคุณรับแจ้งความอะไรคุณก็ต้องตรวจสอบพยานหลักฐานต่อ
ครับ
ถูกไหมครับเพราะผมเห็นนิดนึงครับผมเห็นบันทึกประจำวันที่เขาไปลงที่ตรงพัก2แห่งคือวังตามหมออุดรธานีกับวังน้ำเย็นนะครับไม่ปรากฏว่ามีการแจ้งความดำเนินคดีอาญากับน้องอาร์มเลย
ทีนี้ อ๋อแค่ลงบันทึกเหรอครับ
แค่ลงประจำวันไม่ได้บอกด้วยว่าน้องอาร์มละเมิดลิขสิทธิ์อะไรเลย
อืมเอาแล้วทำไมตำรวจถึงต้องไปล่ะครับแบบนั้น
คือตอนนี้ที่วังสามหมอก็ไม่ได้ไปนะครับทนายความเป็นคนเชิญน้องอาร์มมาที่โรงพักเพื่อมาทำข้อตกลง
อ๋อ
และบอกว่าจะให้มาเจอในห้างในวันที่ 22เพื่อให้มาความหาอะไรว่าไปแล้วจะได้จบกันไป
ค่ะ ค่ะ
ครับสุดท้ายในห้างก็เบี้ยวอ้างว่าไปปอทแต่จริงๆคือไม่ได้ไปปอท
เขาบอกเองว่าเขานอนอยู่บนบ้านนั่นแหละถูกไหมครับ
ใช่
ทีนี้คือที่วังน้ำเย็นเนี่ยก็ไม่ได้มีการแจ้งความดำเนินคดีอาญาไปลงประจำวันไว้แล้วก็เปิดรับตำรวจที่อยู่บริเวณงานนะครับ
ครับ
ที่รักษาความสงบเรียบร้อยก็อยู่ตรงนั้นทนายความก็เลยเชิญให้มาเป็นสักขีพยาน
ครับ
แล้วก็พาน้องอาร์มไปที่โรงพักเหมือนเดิม
ครับ ขอเรื่องสุดท้ายเลยครับเวลาน้อยคือที่บอกว่าจะไปสรรพากรตรวจสอบรายได้คุณประจักษ์ชัยเนี่ย
อันนี้แน่นอนอันนี้ไม่ปล่อยเอาไว้แล้วครับเพราะว่า
เขาไม่เสียภาษีเหรอครับ
เราทราบว่ามีการไปรับจ้างเนี่ยคือไม่ออกใบเสร็จให้ลูกค้า
อ๋อ
มีรายได้เกิน1.8 ล้านคุณต้องออกใบสีมาค่าเพิ่มนะครับ
ใช่ครับแวต 7% นะครับ
อืม
แต่ตอนนี้คือคุณเป็นลักษณะคือเป็นบุคคลธรรมดา ดังนั้นเนี่ยเมื่อคุณไม่เสียภาษีเนี่ยนะครับคุณรายได้จำนวนมากอันนี้เราก็ต้องยื่นให้อธิบดีสรรพากรตรวจสอบภาษีคุณนะ
อ๋อเขาไม่ได้เปิดเป็นนิติบุคคลเหรอครับ
เวลาที่เขาไปรับงานเท่าที่ผมทราบจากน้องอาร์มคือในนามส่วนตัว
ครับรับเงินสดถูกไหมครับหลีกเลี่ยงการตรวจสอบ
มันจะสดหรือจะรับอะไรก็แล้วแต่แต่ว่างานนี้เรากำลังร้องขอให้มีการตรวจสอบเขาแหละในอาทิตย์หน้าครับ
ค่ะ
ครับครับเอาละฮะขอบพระคุณมากนะครับคุณอัจฉริยะครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับจากข่าวตลอดทั้งวันก็คือตอนนี้เตรียมหลักฐานจากเจ้าภาพที่เคยจ้างงานน้องอาร์มผ่านประจักษ์ชัยเนี่ยนะครับ คุณอัจฉริยะบอกชัดว่าถ้าเจ้าภาพเขาบอกว่าเขาจ้าง100เนี่ยถ้า 70-30เนี่ยอาร์มควรได้รับ70 บาท
อืม 70 ใช
ประจักษ์ชัยได้30
่
บาทนะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าน้องอาร์มได้ไม่ถึงเนี่ยก็จะไปแจ้งข้อกล่าวหายักยอกทรัพย์อีกนะครับและต่อจากนี้ไปถ้าคุณประจักษ์ชัยไปแจ้งความดำเนินคดีกับน้องอาร์ม
ยักยอก
คุณอัจฉริยะก็จะไปแจ้งความประจักษ์ชัยทันทีเหมือนกันในข้อหาแจ้งความเท็จ
ค่ะ
นะแล้วก็จะแจ้งความเรื่องยักยอกทรัพย์แล้วก็จะไปให้สรรพากรตรวจสอบการหลบหลีกบัญชีทรัพย์สินอีกเรื่องของภาษี
หนักอยู่นะ
โอ้หลายเรื่องนะฮะคุณผู้ชมครับอ่ะ
ค่ะ
ก็ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วครับงานนี้ประจักษ์ชัยไม่ได้ชนกับน้องอาร์มแล้วนะครับ
นี่เขาโพสต์ล่าสุดนะ Rest in Peace ให้กับหลักการข้อกฎหมายประเพณีปฏิบัติในวงการเพลงได้ถูกทำลายลงแล้วราบคาบต่อจากนี้นักร้องให้ทำเพลงกันเองนายทุนอย่าไปลงทุนวงเล็บอยากชนะจนลืมบุญคุณ
นี่แหละครับ
ประจักษ์ชัยตอบโต้ค่ะ
อ่ะ ก็ว่าไปนะครับคือตอนนี้ประเด็นมันไม่ได้เป็นเรื่องของประจักษ์ชัยกับน้องอาร์มที่ต้องชนกันแล้วนะ เพราะลุงอัจฉริยะเนี่ยลงมาชนแทนอาร์มหมดเลยนะครับ
อืม ค่ะ
เท่ากับตอนนี้ประจักษ์ชัยจะชนกับอัจฉริยะแล้วนะครับ อ่ะก็รอติดตามกันดูนะครับพอดีก็เมื่อก่อนเห็นครูจอมทรัพย์ก็คนหนึ่งไง นะเห็นครูปรีชาก็คนหนึ่งไงเห็น สดสดร้อนๆก็ทนายรูปหล่อคนหนึ่งนะ
สิ้นลายหมดเลย
ก็เป็นห่วงคุณประจักษ์ชัยอยู่เหมือนกันนะอ่ะก็ลองทบทวนดีๆ72
ค่ะ
ชั่วโมง